สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ
สวัสดีครับ ผมเซฟ Mirage ครับ
โอเค สวัสดีครับคุณเซฟครับ วันนี้เราอยู่รถรุ่นไหนครับ
Toyota Alphard AV30 ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดครับ จะมาโชว์อะไรกันครับคุณเซฟ
วันนี้เราจะมาโชว์จอทีวีเพดานนะครับ 15 นิ้วระบบ Android สำหรับผู้บริหารที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับ
นี่ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ
สามารถทัชสกรีนจากหน้าจอได้ด้วยนะครับ จอตัวนี้
อันไหนโชว์หน่อยครับ นี่ฮะ
จอตัวนี้นะครับเป็น Android Version 9 RAM 3 ROM 16 ครับ CPU มาถึง 8 หัวครับผม
โอ้โห นี่ครับ ลื่นเร็วแรงครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ ภาพชัดแจ๋วครับ
เดี๋ยวเรามาลองฟังก์ชันอย่าง YouTube กันนะครับ
ครับ นี่ฮะ
ภาพคมชัดมาก ๆ เลยครับ
15 นิ้ว Android ครับ ตัวนี้ครับ Super Slim ครับ คันนี้มาพร้อมชุดลำโพงทีสิทธิ์ด้วยนะครับ นี่ครับ ทีสิทธิ์หน้า ทีสิทธิ์หลังครับ แหลมเทวดาครับไวโอริโนครับ นี่ครับ โชว์พลังเสียงกันหน่อยครับ
โอเคครับ
โอ้โห เป็นไงคุณเซฟ เส้นสาย
โอ้โห สุดจริง ๆ ครับชุดนี้ ผู้บริหารที่นั่งอยู่ด้านหลังนั่งรถไม่มีเครียดแน่นอนครับ
เคิร์มไปเลยครับ นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห ดูครับ พลังคลื่นเสียง โอ้โห
เสียงสวรรค์เลยครับคันนี้
คันนี้มาพร้อมเครื่องเล่นไฮเลสปีศาจของ Alpine ด้วยนะ นี่ UTX M08 ครับ และจอหน้าครับ 12.8 นิ้ว Android Terra Style ครับ นี่ครับ เล่น2จอหน้าหลังครับ จอหลังตัวนี้มันดีตรงนี้เราแยกอิสระได้ด้วยนะคุณเซฟ
ใช่ครับเล่นแยกอิสระ ผู้บริหารสามารถควบคุมได้เองเลย โดยไม่ต้องผ่านคนขับรถเลย
โอ้โห ดูฮะแจ๋วเลยครับ เนี่ยครับมีแอปต่างๆนะตัวนี้
จอตัวนี้ ใช่สามารถเล่นแยกเองได้ หรือจะเล่นตามจอด้านหน้าก็ได้นะครับ
เนี่ยมีแอปพลิเคชันหลายๆแอปเลยครับ
โอ้แอปพลิเคชันคือเยอะมากๆเลยครับ
เนี่ย
ตัวนี้จะมี Play Store มาให้ด้วยนะครับสามารถโหลด
โอ้โห
JOOX Spotify มาฟังเพลงออนไลน์ได้ หรือถ้าเดินทางไกลๆมี Netflix ให้ดูได้ด้วยครับ
โอ้โหสุดเจ๋งครับ
ไม่มีเบื่อแน่นอนครับกับการเดินทาง
โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาที่พวกเราได้ตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ